วันนี้วานจะพาไปเที่ยวจังหวัดสกลนครกันค่ะ ไปชมความงามของวัดถ้ำผาแด่น และแวะเที่ยวตัวเมืองสกลนครอีกสักหน่อย ใครพร้อมแล้วตามมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครค่ะ ที่วัดถ้ำผาแด่นเขาจะให้เราจอดรถที่ด้านล่างค่ะ แล้วซื้อตั๋วราคา 20 บาท เพื่อนั่งสองแถวขึ้นไปบนวัดค่ะ ตอนนี้เราจะนั่งรถสองแถวนะคะ ไปที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ นั่งรถขึ้นเขาชมวิวไปไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ วัดถ้ำผาแด่น ตอนนี้เราก็นั่งรถขึ้นมาจนถึงข้างบนวัดถ้ำผาแด่นแล้วนะคะ วัดถ้ำผาแด่นกว้างและบรรยากาศดีมากค่ะ จุดแรกที่เราแวะก็คือศาลาโรงครัวหอฉันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งด้านในจะมีเสาจากต้นไม้เยอะมากค่ะ เป็นต้นไม้จริงๆ ที่มีขนาดและรูปร่างแปลกมาก เดินดูแล้วก็เพลินตาเหมือนกัน จากจุดนี้สามารถมองดูวิวด้านล่างได้ด้วยค่ะ ไปกันต่อที่ศาลายาใจคนบุญ จุดนี้จะมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดสลักอยู่บนหิน เรามาถวายข้าวสารเพื่อทำบุญประจำวันเกิดกันค่ะ ข้างๆกันนั้นมีภาพแกะสลักหินทรายหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ซึ่งแกะจากหินขนาดใหญ่ทั้งก้อน มีช้างหมอบด้านข้างและมีงูใหญ่คอยปกป้อง นอกจากมาไหว้พระแล้ว ในวัดยังมีจุดทำบุญอีกหลายที่ค่ะ มุมที่เห็นเป็นกระดาษสีๆเขาจะให้เราเขียนชื่อลงไปบนกระดาษค่ะ คิดว่าน่าจะเอาไปเสริมดวง ก่อนจะเดินชมต่อวานก็แวะมาจุดทำบุญบูชาแผ่นกระเบื้องค่ะ เขียนชื่อทั้งครอบครัวเลย มาถึงอีกจุดไฮไลท์หนึ่งค่ะ เป็นหินแกะสลักรูปพญาครุฑทั้งใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้จะมีทางแยกค่ะ จะแยกไปดูรอยพระพุทธบาทก่อน หรือจะลงไปดูลานพญานาคและพญาเต่าก็ได้ เราเดินแวะมาดูรอยพระพุทธบาทกันก่อนค่ะ จากมุมนี้จะเห็นพระพุทธชัยราชา เป็นพระปรางนาคปรก เบื้องหลังจะมองไปเห็นวิวของเมืองสกลนครด้านล่าง เดินถัดมาจะเจอหินแกะสลักเป็นรูปพระนอนขนาดใหญ่ ด้านบนมีเจดีย์สีทองขนาดเล็ก เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ เดินมาจนสุดทางมาเจอศาลาร่วมบุญ ที่ด้านบนของศาลาพวกเรามาทำบุญจุดเทียน เพิ่มแสงสว่างให้ชีวิตกัน ไหว้พระทำบุญกันเสร็จแล้วเราก็มาเดินชมธรรมชาติกันต่อค่ะ เนื่องจากวัดถ้ำผาแด่นอยู่บนภูเขาสูงบรรยากาศจึงดีมาก แถมในวัดก็มีความร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้มากมาย เราเดินตามทางลงมาเรื่อยๆ จนเจอพระยาเต่าภูผาแด่น จุดนี้เราสามารถขอพรพระยาเต่าได้โดยกระซิบที่ข้างหูของท่าน เอาล่ะเราจะออกจากวัดถ้ำผาแด่นไปเที่ยวในเมืองกันต่อแล้วนะคะ เรามากันต่อที่ครามสกลใกล้ๆกับวัดถ้ำผาแด่น
นี่มีเนี่ยอยากได้เนี่ยเห็นไหมนี่ไงวานนี่ไง ก็ดีไม้ก็ดี
ที่ครามสกลเราสามารถทำเวิร์กช็อปการทำผ้าย้อมคราม หรือจะแค่มาเดินเล่นซื้อสินค้าจากผ้าย้อมครามก็ได้ค่ะ เขามีให้เลือกหลากหลายเลย จากที่เราไปวัดถ้ำผาแด่นตอนเช้าแล้วก็คามสกลนะคะ ตอนนี้เรามากินข้าวเที่ยงที่ร้านฟาร์มฮักค่ะ จุดสุดท้ายที่เรามาก่อนกลับอุดรก็คือ ร้านฟาร์มฮักค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ฟาร์มแกะ มีมุมให้เดินเล่นและถ่ายรูปเยอะเลย เป็นยังไงบ้างคะทริปของเราในวันนี้ ทั้งได้ขึ้นเขาไปไหว้พระ สูดอากาศดีๆบนเขา ซื้อสินค้าผ้าครามสวยๆ และก็ยังได้มานั่งกินข้าวดูฟาร์มแกะแล้วก็ถ่ายรูปเล่นอีก สกลนครยังมีที่เที่ยวอีกเยอะ ไว้มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่แน่นอน ทริปในวันนี้ก็จบเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันทริปหน้า บ๊ายบายค่ะ